สงสัยไหมว่าทำไมคนใช้แรงงานถึงหุ่นปังอลังการขนาดนั้น โอเค อันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมได้รับมาแล้วผมมีความรู้สึกว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าบางคนมีการทักเข้ามา และมีความสงสัยว่า เอ๊ะทำไมพี่ๆที่เขาใช้แรงงานหรือถ้าให้ผมพูดก็คือพี่ๆกรรมกรนะครับ แบบเฮ้ยเขาไม่ได้อยู่ในวิถีแห่งการปั้นหุ่นเลยด้วยซ้ำแถมเขาไม่ได้กินอาหารดีๆ เขาไม่ได้กินโปรตีนที่เพียงพอเลย ที่สำคัญเวย์โปรตีนเขายังไม่รู้จักเลย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วทำไมเขาหุ่นปังอลังการได้ขนาดนั้น คือผมอยากจะบอกทุกคนแบบนี้ครับว่าถ้าเอาในแง่ของกรณีของไลฟ์สไตล์ชีวิตของคนที่เขาใช้แรงงานนะครับ ก็คือเขาทำงานหนักมาก เขาทำงานใช้แรงงานทั้งวัน และแม้ว่าเขาจะกินเยอะเนี่ย บางคนเห็นเขากินเยอะมากเลยอ่ะ กินข้าวเยอะ กินมาม่าหรือกินอะไรต่อมีอะไรก็คือกินเยอะ หรือบางคนอาจจะถึงขั้น อ่า พูดตรงๆเลยครับดื่มแอลกอฮอล์หรือกินเหล้า แต่ทำไมหุ่นเขายังเป๊ะอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่เขากินเข้าไปเขาใช้หมดครับ ใช้หมดจริงๆ ใช้หมดแบบเกลี้ยงคลังทุกวันแน่นอน เพราะว่าเขาทำงานหนักมาก โดยที่เขาแบกหนักๆทุกวันอย่างนั้น ก็ไม่แปลกอะไรครับที่กล้ามเนื้อเขาจะแข็งแรงกว่าคนทั่วไปนะครับ แต่ในขณะที่คนทั่วไปอย่างเราเนี่ย เผลอๆกินไม่ได้ต่างจากเขาเลยนะ <laughs> และเผลอๆอาจจะกินเยอะกว่าเขาอีกนะ เพราะว่าเราอ่ะอ่าก็อาจจะมีโมเมนต์ไปกินอาหารดีๆ หรือไปกินของหวานไปกินอะไรที่มันถูกปากเรามากกว่าคนกลุ่มนั้นด้วยซ้ำนะครับ แต่เราไม่ได้มีการใช้แรงงานเลย หรือบางคนซ้ำร้ายไม่ได้ออกกำลังกายเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นสิ่งที่กินไปไปอยู่ไหน <laughs> สะสมเป็นความอ้วนเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญก็คือถึงแม้ว่าเราจะกินโปรตีนที่เพียงพอ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่มีการออกกำลังกายเลยก็ไม่แปลกครับที่เราจะหุ่นไม่ปัง ดังนั้นผมถึงบอกไงครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามาพิจารณาดีๆแล้วอย่าเอาไลฟ์สไตล์ของเราไปเทียบกับเขาเลย เพราะว่ามันคนละส่วนกัน คนละแบบกัน คนละเคสกันโดยสิ้นเชิงเลย เราต้องมาดูแลตัวเองของเราให้ดี ว่าเรากินอาหารห้าหมู่เนี่ยครบไหมและอยู่ในปริมาณสัดส่วนที่เพียงพอกับเราไหม และเรามีการออกกำลังกายไหมทั้ง weight training เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อและ cardio เพื่อเป็นการเผาผลาญ รวมไปถึงเรามีการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอและดูแลตัวเองอย่างดีครอบคลุมหรือเปล่า ถ้าทำได้รับรองครับหุ่นปังอลังการแบบไหน อยากได้แบบเขาคุณก็ได้แบบเขาได้ โอเคไหมครับ